เอ้าวันนี้นอนที่นี่อีกแล้วเหรอ เหรอ อยากไปนอนสามร้อยห้าร้อยมั้งอ่ะมีป่ะ ดูดิ ไม่อยากไปนอนห้องสามร้อยห้าร้อยมั้งเหรอ เหรอโอ้ดูดิ เหรอ สามร้อยห้าร้อยไม่มีเหรอ
ก็พักแบบนี้พักแบบนี้ทุกทริปธรรมดา
เหรอ อยากนอนสามร้อยห้าร้อยบ้างอ่ะ ว้า ดูดิที่พักโอ้โห นอนทุกคนนะจ๊ะที่นี่ทุกคนนะจ๊ะต้องย้ำต้องต้องย้ำอย่างนี้นะฮะทุกคนนะฮะที่อยู่ในทีมนอนห้าร้อย
รับห้าร้อยนอนรถรถตู้ได้ไหม
อุ้ยแรง
ยี่สิบเจ็ด ปีกับการทำงานสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเรารักองค์กรแล้วองค์กรรักเราหรือไม่
อาร์ต พศุตม์โพสต์สื่อสะดุ้ง รู้แล้วทำไมลูกน้องทุกคนรัก ผงะรายได้ช่องสามโกยกำไรเพียบ แต่ปลดผู้ประกาศและพนักงานยับ เพจดังลั่นเรารักองค์กรแล้วองค์กรรักเราไหม ขยี้คำสุดเจ็บจี๊ด ไม่มีเราเขาก็อยู่ได้สำหรับประเด็นข่าวดังค่ะที่สังคมให้ความสนใจกับการปลดพนักงานของสื่อต่างๆ โดยเฉพาะช่องสามค่ะที่ก็มีการปลดออกเป็นจำนวนมากอย่างน่าใจหาย หลังจากที่มีการออกมาประกาศปรับโครงสร้างขององค์กรครั้งใหญ่ โดยก็มีเป้าหมายลดค่าใช้จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านการเลิกจ้างพนักงานในทุกระดับ โดยจะมีผลค่ะในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาค่ะก็พบว่ามีผู้ประกาศชื่อดังโดนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเก่งมีผลงานทำมานาน สิบ ปี ยี่สิบ ปี บางคนเกือบ สามสิบ ปีก็ยังไม่รอด เช่นดาวอภิสรานุติยกุลที่ก็ทำช่องสามมานานกว่า สิบเก้า ปีทรายเป็นจมลันทิพย์ขันทองก็ทำช่องสามมานานถึง สิบ ปี และล่าสุดอีกรายค่ะก็คือนิธินาถราชนิยมที่ก็ทำมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่เพียงเท่านั้นค่ะยังพบว่ามีสื่อที่จะมีการปลดผู้ประกาศเพิ่มอีกด้วย หลังจากที่ตะนารกรได้มีการโพสต์ทิ้งปริศนาว่าผู้ประกาศถูกเลิกจ้างไม่ได้มีแค่ช่อง สามสิบสาม นะจ๊ะ ช่องดังเรตติ้งดีย่านรถติดมากจะเลิกจ้างผู้ประกาศหญิงคนเก่งนิสัยดีโดยแจ้งว่าให้อ่านข่าวถึงสิ้นปีนี้ท่ามกลางกระแสข่าวขององค์กรสื่อปลดพนักงานปลดผู้ประกาศหลายคนในหลายวงการต่างก็มีการออกมาให้ความสนใจในเรื่องนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงอย่างอาร์ต พศุตม์ที่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้มีการขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารธุรกิจหมูกรอบที่มีลูกน้องที่จะต้องเลี้ยงดูเป็นจำนวนมากซึ่งที่ผ่านมาลูกน้องค่ะต่างก็มีการยกให้เป็นบอสรักหลังจากที่ได้มีการแจกโบนัสค่ะให้กับลูกน้องรัวๆเรียกว่าปิดจ็อบ on tour ที่ไหนก็มีการแจกโบนัสที่นั่นล่าสุดค่ะอาร์ต พศุตม์ก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของเพจแหม่มโพธิ์ดำที่มีการโพสต์ว่าโอ๊ตนิธินาถตอบแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีกับช่องสามเรารักองค์กรแล้วองค์กรรักเราหรือไม่หลังโดนปลดซึ่งอาร์ต พศุตม์ค่ะก็ได้มีการระบุเพิ่มเติมว่า อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำตามนั้น ทั้งนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากโอ๊ตนิธินาถค่ะได้มีการโพสต์คลิปว่า ยี่สิบเจ็ด ปีกับช่อง สาม เรารักองค์กร แล้วองค์กรรักเราหรือไม่ ซึ่งก็เป็นคำถามค่ะที่มีคนคอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์ที่โอ๊ตนิธินาถมีการพูดว่าได้มีการยุติการทำงานกับช่อง สาม แล้วในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เพื่อเป็นการชี้แจง ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของโอ๊ตนิธินาถค่ะก็จะต้องมีการตอบคำถามนี้ในเชิงบวกต่อองค์กร โดยก็มีการบอกว่าตนเองนั้นรักองค์กรรักช่อง สาม และบางช่วงนะคะก็บอกว่านี่คือความรักที่เรามีต่อองค์กร ถามว่าองค์กรรักเราไหม ต้องรักค่ะ ถ้าไม่รักคงไม่ให้เราอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ โอ๊คทำงานมา ยี่สิบเจ็ด ปี ผ่านอะไรมาเยอะ ขอบคุณผู้ใหญ่ของทางช่อง สาม ทั้งฝ่ายข่าวและผู้บริหารช่อง สาม เจ้านายทั้งหลายด้วยที่ให้โอกาสผู้ประกาศตัวเล็กๆ ได้มีโอกาสทำอะไรหลากหลายมาก ถ้าจะมาสรุปคำถามว่าเรารักองค์กรแล้วองค์กรรักเราหรือไม่ องค์กรรักเรา แต่เมื่อถึงจุดที่จำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างองค์กร ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยน เราทุกคนต้องมีความเข้าใจ ขอบคุณมากจริงๆ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สามจะรักตลอดไป แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีคนนะคะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีความคิดเห็นค่ะที่แตกต่างจากความคิดของนิธินาถอย่างสิ้นเชิง เช่น รักตัวเอง รักครอบครัว อย่าไปสำคัญตนผิดกับองค์กร ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเองค่ะ ผลประโยชน์ย่อมมาก่อนเสมอ และอีกคอมเมนต์ค่ะ ซึ่งก็แสดงความคิดเห็นได้อย่างเจ็บจี๊ด จี้จุดคนที่โดนปลดคือไม่มีเราเขาอยู่ได้ เราก็แค่ฟันเฟืองตัวหนึ่งทันทีที่ไม่มีเราจะมีคนเข้ามาแทนที่ทันที อีกคอมเมนต์นะคะก็มีการแนะนำว่าจงรักงานที่ท่านทำ แต่อย่ารักองค์กร เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่องค์กรจะเลิกรักเรา และบางคอมเมนต์ค่ะก็มีการสวนกลับพวกที่คิดบวกมองโลกสวย เรื่องของคนที่โดนปลดว่า มีดาราพิธีกรนักข่าวบางคนบอกเป็นเรื่องปกติ ใช่สิ คุณไม่ได้ถูกให้ออกก็พูดได้อีกคอมเมนต์ค่ะมีการตั้งข้อสงสัยว่าจำเป็นต้องถีบทั้งๆที่ยังมีกำไรอยู่ปลอความอยู่รอดขององค์กรต้องมาก่อนพนักงานเสมอ ต่อมาอาร์ต พศุตม์ค่ะก็ยังได้มีการโพสต์อีกว่ามาอวดชีวิตดีๆของทีมงานผม ทีมผมคือทีมจริงๆ ไม่แบ่งชนชั้นว่าเขาจะเป็นคนขับรถ คนทอดหมู คนสับหมู เพราะทุกคนเป็นคนในทีมผม ผมกินยังไง นอนยังไงทุกคนได้แบบนั้นเหมือนกัน ไม่เคยให้ทีมงานนอนหรือกินไม่ดีกว่าตัวเอง ผมไม่เคยให้ทีมงานนอนโรงแรม สามร้อย ห้าร้อย เลย เพราะผมถือว่าการนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้านอนด้วยกันอีกเขาก็จะไม่เต็มที่ พร้อมกับมีการลงคลิปค่ะ ซึ่งก็เป็นที่พักเป็นลักษณะของบ้านพูลวิลล่าที่ก็มีสระว่ายน้ำให้พนักงานค่ะได้พักร่วมกัน ในขณะที่ on tour ไปขายหมูกรอบที่ตลาดศรีราชาไนท์มาร์เก็ตในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ทำให้มีคนค่ะเข้าไปชื่นชมและบางคนนะคะ ก็อยากที่จะไปสมัครเป็นทีมงานหมูกรอบของอาร์ต พศุตม์เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ค่ะจากการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่าช่อง สาม ที่ผ่านมาไม่ได้ขาดทุนค่ะ เพียงแค่กำไรลดลงเท่านั้น โดยช่อง สาม กำไรลดลง หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนหรือว่าช่อง สาม รายงานผลประกอบการปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัททำรายได้ สี่พันหกร้อยห้าสิบสองจุดเก้า ล้านบาท ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ และมีกำไรสุทธิ สองร้อยสิบ ล้านบาท ลดลง หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นมูลค่า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าช่อง สาม เองก็เพิ่งโกยรายได้มหาศาลจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสองแบบถล่มทลาย โดยพบว่าในเว็บไซต์นิตยสารธุรกิจการตลาด Marketeer ได้มีการรายงานเอาไว้เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าทะลุ เจ็ดร้อย ล้านบาท ธี่หยดสอง ช่วยต่อลมหายใจให้ช่อง สาม ในวันที่รายได้โฆษณาจากละครหายไปโกยรายได้ทะลุ เจ็ดร้อย ล้านบาทไปแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสอง และยังคงยืนโรงในอีกหลายประเทศในเอเชีย กลายเป็นรายได้ใหม่ๆค่ะที่เข้ามาช่วยช่อง สาม อย่างถูกที่ถูกเวลา หลังจากที่เสียศูนย์จากรายได้หลักที่เป็นเม็ดเงินโฆษณาจากงานละครมาหลายปี ภาพยนตร์ธี่หยดสองค่ะยังเป็นภาพยนตร์ไทยที่สร้างสถิติใหม่ๆในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดซื้อตั๋วล่วงหน้าสูงสุดทำรายได้ หนึ่งร้อย ล้านบาทเร็วที่สุดและเป็นภาพยนตร์ไทยที่มีรายได้สูงสุดที่เข้าฉายในประเทศเวียดนาม โดยธี่หยดสองค่ะ ยังไม่จบโปรแกรมมีรายได้ แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้าน สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบห้า ดงเวียดนาม แซงหน้าหลานมาค่ะ ที่สร้างรายได้ไว้ แปดหมื่นเก้าพันสามสิบสอง ล้าน เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ดงเวียดนาม และก็ยังแซงหน้าบุพเพสันนิวาสสอง ที่ทำรายได้ไว้ แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้า ล้าน สามแสนหกร้อยเก้าสิบ ดงเวียดนาม ซึ่งช่อง สาม ค่ะ ก็มีการกลับมาโฟกัสกับธุรกิจภาพยนตร์อีกครั้ง ทั้งๆที่ก็มีการหยุดสร้างภาพยนตร์ไปนานเกือบ ยี่สิบ ปี นับตั้งแต่ยุคบริษัทในเครือฟิล์มบางกอก ซึ่งก็เคยมีการผลิตภาพยนตร์ชื่อดังเอาไว้หลายเรื่องค่ะ เช่นฟ้าทลายโจร บางระจัน และก็ได้มีการปิดตัวไปจนกระทั่งในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการร่วมทุนค่ะกับบริษัท M Picture สร้างเรื่องบัวผันฝันยับ ต่อด้วยเรื่องของธี่หยดหนึ่ง ซึ่งก็สามารถทำรายได้ประมาณ ห นึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท และ ห้าร้อย ล้านบาทตามลำดับ ส่วนปีนี้ช่อง สาม ค่ะ ได้มีการร่วมลงทุนกับ M Studio ผลิตภาพยนตร์ สอง เรื่องค่ะ ก็คือ ธี่หยด สอง และมานะแมน Key Success สำคัญของความสำเร็จ นอกจากเรื่องเนื้อหาภาพยนตร์ที่โดนใจคนดูแล้ว ช่อง สาม ค่ะ ยังมีจุดแข็งที่สำคัญคือ มีศิลปินระดับแม่เหล็กค่ะ มาเป็นตัวดึงดูด มีกระแสแฟนคลับค่ะที่ช่วยกันโปรโมท ได้มีเดียของช่อง สาม มาช่วยโปรโมททั้งวันในเกือบทุกรายการ สามารถขายบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง การเอาไปใช้ในตลาดต่างประเทศ และอาจจะมีการต่อยอดไปได้อีก เช่น spin-off ของตัวละครในหนังมาสร้างเป็นภาคใหม่ๆ รวมทั้งยังได้ partner ค่ะ ที่เป็นบริษัทผู้ผลิตหนังคุณภาพอย่าง M Studio มาร่วมทีมในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนที่จะเกิดทีวีดิจิทัลช่อง สาม ค่ะ ทำสถิติสูงสุดของเงินกำไรที่ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท รายได้ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่อง สาม ทำกำไรอยู่ที่ สองร้อยสิบ ล้านบาท จากรายได้ สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ส่วน หก เดือนแรกปีนี้มีกำไรสุทธิ แปดสิบห้าจุดหกสอง ล้านบาท จากรายได้ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท โดยทางด้านของสื่อนิตยสารการตลาดค่ะ ยังมีการระบุเพิ่มเติมอีกว่ามาดูกันว่าปีนี้รายได้จากภาพยนตร์จะมีส่วนในการช่วยตัวเลขผลกำไรครึ่งปีหลังของช่อง สาม ได้ดีแค่ไหน เมื่อต้นปีผู้บริหารมีการออกมาบอกแล้วว่ายังมีภาพยนตร์อยู่ในระหว่างการดำเนินการการเตรียมผลิตอีกมากกว่า สี่ถึงห้า เรื่อง และมั่นใจกับตลาดภาพยนตร์ไทยว่าจะมีผู้ชมให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมขยายสู่ตลาดโลกต่อไป ส่วนอนาคตของละครช่อง สาม จะมีนโยบายอะไรใหม่ๆออกมาหรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสองค่ะ ตอนนี้ก็ได้สร้างรายได้ทะลุ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ขึ้นแท่นหนังไทยทำรายได้สูงสุดในรอบ สิบ ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเข้าฉายวันแรกเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยก็มีพี่ยักษ์ค่ะ หรือว่าณเดชน์คูกิมิยะรับบทนำในภาพยนตร์นี้ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสองค่ะ ยังทำรายได้ได้มากกว่าสัปเหร่อในปีที่ผ่านมา และก็ยังเป็นหนังไทยค่ะที่ทำรายได้เร็วที่สุดเพียง ยี่สิบห้า วันที่เข้าฉาย นอกจากจะทำรายได้สูงสุดในรอบ สิบ ปีของเมืองไทยแล้ว ธี่หยดสองค่ะ ยังทำรายได้ภาพยนตร์ไทยสูงสุดในเวียดนามและในลาวแล้วด้วย